อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อักมะละนะดดีน วะอะตัมมะอะลัยนันนิอ์มะ วะญะอะลานาลินนาซิค็อยรอุมมะ วะบะอะซะฟีนา รอซูลัมมินนายัตลูอะลัยนาอายาติฮิ วะยุซักกีนา วะยุอัลลิมุนัลกิตาบะวัลฮิกมะ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ชะฮาดะตันตะกูนุลิมันตะมัสสะกะบิฮาค็อยรอิสมะ วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดะนามุฮัมมัดัลอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮูร็อบบุฮุลิลอาละมีนเราะห์มะ วะฟะวะฎะอิลัยฮิบะยานัลอุมูริลมุฮิมมะ วะอาตาฮุบิจวามิอิลกะริม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริก อะลาฮาซันนบียิลอุมมียิลฮาชิมียิลกุรชี วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิศอลาตันวะสลามันยะกูนานิลานานูรันฟีกุลลิซุลมะ อัมมาบะด ฟะยาอัยยูฮัลอิควะตุลมุสลิมูน อิตตักุลลอฮ์ วะอะลัมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน لقد قال الله سبحانه وتعالى ربنا وربكم في كتابه المكنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما صدق الله العظيم พี่น้องสับรุษอัลอิสติกอมะห์ศรัทธาชนที่มาร่วมกันละหมาดจุมอะห์ประจำสัปดาห์นี้ทุกท่านทุกคน เรานั้นถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีศรัทธา จึงต้องปฏิบัติตามบัญชาในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และยับยั้งตนให้ห่างไกลจากเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์ อะไรที่เป็นความต้องการของนัฟซูอารมณ์ จะเอนเอียงไปสู่ในเรื่องที่เป็นผิดบาป เพราะนัฟซูนั้นกว่าจะไปถึงระดับที่ถูกขัดเกลาให้สะอาดบริสุทธิ์ ยังคงเป็นนัฟซูที่สั่งการในเรื่องที่เป็น เรื่องที่ผิดต่อหลักการ เมื่อเป็นเช่นนั้น อย่างน้อยผู้ศรัทธาต้องพยายาม ที่จะยับยั้งส่วนจะแพ้ภัยแห่งนัฟซู หรือบริบทแวดล้อมที่ลากจูงเราไปสู่การทำผิดบาป ก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในคัมภีร์ อัลกุรอานว่าวะมัยยะมัลซูอันเอายัสลิมนัฟซะฮูและผู้ใดที่กระทำความชั่วต่อผู้อื่น หรือ กระทำความชั่วที่เป็นการอาธรรมแก่ตัวเขาเอง ซุมมะยัสตัฆฟิลิลลาฮะต่อมาเขานั้นได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ยะยิดิลลาฮะกอฟูรรรอฮีมาเขาจะพบว่าอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงอภัยคือผู้ทรงเมตตา การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นั้นก็ด้วยการสำนึกผิดการเตาบัตตัวนักวิชาการนะครับได้ให้คำนิยามเอาไว้ว่าการสำนึกผิดการเตาบัตตัวนี่คือการตั้งปณิธานว่าจะละทิ้งบาปกรรมที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ รวมถึงทุกๆบาปกรรมที่ที่มีสถานะเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นบาปกรรมเฉพาะที่เคยทำมา เช่นอาจเคยทำซินามาแต่มาเตาบัตตัวในวัยชราไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำบาปประการนี้แล้วการเตาบัตตัวแบบนี้ยังไม่ถูกเรียกว่า เป็นการเตาบัตตัวเพราะถือว่าเขานั้นได้กระทำบนเงื่อนไขที่ว่าตัวเองนั้น ไม่สามารถที่จะทำบาปนั้นได้แล้ว จึงต้องใช้วิธีการที่ว่า บาปอันใดที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับบาปที่เคยทำมา เราก็จะไม่ทำมันอีก แม้จะมีโอกาสเช่นการทำซินาเป็นบาปใหญ่ การดื่มของมึนเมาก็เป็นบาปใหญ่ หากมีคนจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านของท่าน ท่านก็ต้องมั่นใจว่าตัวท่านนั้นจะไม่ไปกระทำ และอะไรคือแรงผลักดัน อะไรคือแรงจูงใจที่จะทำให้เรานั้น สำนึกผิด เมื่อกล้าที่จะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เมื่อกล้าที่จะทิ้งละหมาด ก็ต้องกล้าที่จะยอมรับเมื่อกล้าที่จะกล่าวร้ายให้ร้ายผู้อื่น ก็ต้องกล้าที่จะไปบอกเขาว่าอภัยให้ผมด้วยผมเคยกล่าวให้ร้ายในเรื่องที่ท่านไม่ได้ทำเคยนินทาท่านในเรื่องที่ท่านไม่ได้เป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระพจนาถว่า ตูบูอิลัลลอฮิพวกท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ฟะอินนีอาตูบูอิลัยฮิกุลละเยามินมิอะตะมัรเราะห์ แท้จริงตัวข้าพเจ้าเองหมายถึงตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขออภัยโทษต่อพระเจ้าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งหนึ่งร้อยครั้งด้วยกัน ซึ่งนักวิชาการนะครับบอกว่าผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรอซูลพวกเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ไม่มีความผิด สะอาดบริสุทธิ์ไฉนกันยังขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นสุดที่รักของอัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ก็เพื่อว่าจะเป็นแบบอย่างให้ตัวผม ให้พวกท่านขออภัยสำนึกในความผิด พระองค์ไม่มีความผิดยังขออภัยไฉนกันผู้ที่มีความผิดมากมาย จึงไม่คิดที่จะขออภัยโทษต่อพระเจ้า แรงผลักดันแรงจูงใจในการเตาบัตให้เรานั้นนึกถึงสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือ ดิกรุกอยะติกุบฮิสดุนูบี ให้นึกถึงความน่ารังเกียจของบาปที่เคยกระทำมา คนเขาละหมาดกันตั้งแต่อาเกนบาเล็ก เราก็ผ่านอายุเดียวกันกับเขามาจนป่านนี้ เขาละหมาดไม่เคยขาดแต่เรากำลังจะเริ่ม นึกถึงความน่ารังเกียจของสิ่งที่ทำเขาทำมาตลอด แล้วเราในห้วงเวลาเดียวกันไปทำอะไรมาบ้าง และประการที่สองนะครับ ที่จะเป็นแรงจูงใจนั่นก็คือ ดิกรุชิดดะติดิกรุชิดดะติอุกูบะติลลาห์วะอาลีมิสะคอติฮีวะกอฎบิฮี ให้นึกถึงโทษอันรุนแรงความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงประกาศบอกเอาไว้ ว่ามันรุนแรงเพียงใด และประการสุดท้ายประการที่สาม นั่นก็คือดิกรุฎอฟิกะวะกิลละติฮีละติกะฟีชิดดะติอุกูบะติลละห์ ให้นึกถึงความอ่อนแอของท่านในการที่จะทานทนต่อบทลงโทษอันสาหัสสากรรจ์ของพระเจ้า ขนาดความร้อนของดวงอาทิตย์ในช่วงกลางวันในช่วงเที่ยงเรายังบ่นว่าร้อนไฉนกันเราจะทนทานต่อไฟนรก ที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ทำความผิด และไม่สำนึกตัวกับตัวกับใจ เมื่อเรานึกถึงสามประการนี้นะครับ หนึ่งความน่ารังเกียจของบาปที่ทำสองโทษอันรุนแรงสามการทนทานต่อบทลงโทษจะมาเป็นแรงจูงใจทำให้เราอยากสำนึกผิดต่อพระเจ้า การเตาบัตตัวนะครับ สามารถทำได้ทั้งในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนแต่ศาสนาให้เลือกเวลาที่ มีความวิเวกที่สุดกลางวันก็เตาบัตตัวได้ แต่กลางคืนนั้นดีกว่าเนื่องจากไม่มีสิ่งใดที่จะมาหักเหสมาธิของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระพจนาถว่า ฟุติฮะบาบุตเตาบะติมินัลมักริบิลาตุกลัก ประตูของการเตาบัตนั้น ถูกเปิดตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และจะยังคงไม่ถูกปิดหะดีษนี้ไม่ได้หมายความว่าตอนกลางวันอัลลอฮ์จะไม่รับการเตาบะห์เพราะมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่กล่าวว่าอัลลอฮ์ จะทรงรับการเตาบะห์ของผู้ที่ทำความผิดตอนกลางวันในเวลากลางคืนคือและผู้ที่ทำความผิดในเวลากลางคืน พระองค์ก็จะทรงรับการเตาบะห์ในเวลากลางวัน หะดีษที่ผมยกขึ้นมานี้นะครับ ที่ว่าประตูจะถูกเปิดตั้งแต่มักริบเนี่ยเป็นการชี้ให้เห็นว่าเวลากลางคืนนั้นปัจจัยที่ทำให้เสียสมาธิ ต่อการเตาบะห์นั้นน้อยกว่าเวลากลางวัน ฮัตตาตัตุลอาชัมซุมิลมักริบิฮาประตูแห่งการเตาบัตนั้น จะเปิดไปจนกระทั่ง ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก อัลลอฮ์จะทรงรับการสำนึกของผม และของท่านทุกๆคนตลอด จนวันที่พระองค์ให้ดวงอาทิตย์นั้นขึ้นทางทิศตะวันตก ทุกท่านครับ การสำนึกตัว ต้องกระทำมาจากเบื้องลึกของดวงใจ การเตาบัตตัวเป็นเรื่องของหัวใจส่วนการกล่าวออกมาด้วยลิ้นนั้นถือเป็นสุนัตที่ให้กล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ แต่ผลงานการเตาบัตนั้น มาจากก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจ องค์ประกอบของการสำนึกผิดนั่นก็คือ ประการที่หนึ่งต้องตั้งปณิธานว่า จะไม่กระทำความผิดที่เคยกระทำมา ตลอดจนความผิดในพิกัดเดียวกัน ประการที่สอง ต้องเสียใจในความผิดที่กระทำมาอย่างสุดซึ้งเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระพจนาถว่า อันนะดะมุเตาบะตุนการเสียใจในความผิดอย่างสุดซึ้งถือเป็นการเตาบัตการสำนึกผิด ประการที่สาม ต้องกระทำก่อนที่จะหมดเวลาที่พระเจ้าวางเอาไว้นั่นก็คือต้องกระทำก่อนที่ดวงวิญญาณจะออกจากร่างหรือดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก และประการสุดท้ายนะครับหากเป็นความผิดที่ละเมิดต่อมนุษย์ ท่านต้องนำสิ่งที่ละเมิดมากลับคืนไปยังเขา หากท่านนั้นมีความสามารถ แต่หากท่านไม่สามารถที่จะนำส่งคืนท่านก็ต้องกล้าที่จะไปขออภัยโทษต่อเขาขอให้เขานั้นไม่ติดใจเอาความอันนี้เป็นการละเมิดทางทรัพย์ ส่วนการละเมิดนะครับทางเกียรติยศทางศักดิ์ศรีท่านต้องกล้าที่จะไปขออภัยและบอกเขาว่า ท่านนั้นเคยกล่าวหาเขาเคยนินทาเขาว่าร้ายเขา หากท่านนั้นมีความสามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าหากไม่สามารถที่จะทำได้เช่นเนื่องจากว่าเจ้าทุกข์อาจเสียชีวิตไปแล้วหรือถ้าท่านบอกไปแล้วจะทำให้เจ้าทุกข์นั้น ยิ่งมีความโกรธเคืองขึ้นไปอีก ท่านจงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เจ้าทุกข์นั้นไม่ติดใจเอาความต่อท่านในวันกิยามะห์ และทำความดีเอาไว้ให้มากๆเพื่อนำไปแลกกับสิ่งที่ท่านเคยอาธรรมเขาไว้ในดุนยาเพราะนั่นเป็นสิทธิ์ที่อัลลอฮ์ให้กับเขา สุดท้ายนะครับคุตบะห์นี้ขอฝากพระพจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัตตาอิบุมินัซซัมบิกะมัลลาซัมบะละ ผู้ที่สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์อย่างสุจริตใจ เขาเหมือนกับผู้ที่ไม่ได้ทำความผิดมาเลย วัลมุสตัฆฟิรุมินัซซัมบิและผู้ที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์วะฮุวะมุกีมุนอะลัยฮิแต่เขายังคงยืนการที่จะทำบาปนั้นอยู่กัลมุสตะฮซิอิบิร็อบบิเสมือนกับเขานั้นกำลังเยาะเย้ยอัลลอฮ์อยู่อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي العاقب الحاشر وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
อัลลอฮุมมะฮฟัซนาบิลอิสลามิกออิมีน วะฮฟัซนาบิลอิสลามิกออิดีน วะฮฟัซนาบิลอิสลามิรอกิดีน วะลาตุชมิตบินาอะดาอวะลาฮาซิดีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์ วะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบาน วะยัลฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบักยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน ฟัสกุลุลลอฮัลอาซีมยัซกุรกุม วัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุม วะละซิกรุลลอฮิอักบัร วัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูน กูมูอิลาจุมอะติกุมยัรฮัมกุมุลลอฮ์